สวัสดีค่ะ พบกับเพชรพันล้านนะคะกับพี่พายก้านกล้วยเช่นเคยนะคะ วันนี้ขัดน้ำ ขัดตัวขัด
เพชรขึ้นมา
ความหล่อกันนะคะ มาดูความซนของ เด็กๆมาแล้วมาแย่งซีนกลัวแย่งซีนเพชร ดูดูหนุ่มเดียว พี่ก้านกล้วยของเราทำอะไรเนาะดูดูแม่ดูโชว์ โชว์โชว์ไม่อยากอาบน้ำครับพ่อหนาวหนาวหนาว ดูดูดูจะตกไหมจะตกไหมจะตกไหมดูดูดู
โอ้ยตก ตก
โอ้ยเราไม่อยากอาบน้ำหนาวพ่อหนาว
เพชรขี่หลังไหม เพชร
ดูดูแม่ดู
มานี่เร็ว ขี่หลังกันกล้วยเร็ว ขึ้นไหนอ่ะนอนลงเลยเลยพี่กล้วยนอนลง ทิ้งตัวเลยเอาให้น้องนอนขี่หลังเพชรขึ้นมา
เพชรก็จะไปขี่หลังพี่แล้ว
ขึ้นมา ขี่หลัง
<laughs> การกล้วยเอาอะไรมาเล่นนะการกล้วยเอ้ยดูดูคาบไม้อะไร
มาต่อตัวเร็ว ขึ้นมา
<laughs> การกล้วย คาบไม้
เอาขึ้นมาเร็ว
โน่นโน่นโน่น
เอาขึ้นหลังเร็ว
ตัวน้อยจะไปขึ้นหลังพี่แล้วโอ้ยเห็นพ่อขึ้นเอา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 
มามามาขึ้นมา เอาเอาขึ้นมา โอ้
เอาเอาพ่อผมขึ้นด้วยพ่อ
เอ้เอ้ โอ้
พ่อผมขึ้นด้วยเร็ว
โอ้ พี่กันกล้วยเสียวโอ้
ตกแล้ว โอ้ยมาเอ็นดูเถอะเนาะเด็กน้อยอยากขึ้นหลังพี่ก้านกล้วยกับพ่อนะคะ อาบน้ำยามเย็นๆจ้านะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่นี่นี่เล่นด้วยเล่นกับพี่ดีกว่า
โอ้ย
เล่นกับพี่ดีกว่า
เอานอนเร็วทิ้งทิ้งตัวก่อนเร็วขัดขัดตัวก่อนลูกพี่กันกล้วย
เล่นกับพี่ดีกว่าเอา
ไปไปไป
สาวสวยอยากเล่นกับเขาสาวสวยของเรา
ทิ้งตัวเร็ว
โอ้ยเอาความ
มันไม่ก็นอน
โอ้ยเขาขึ้นหลังพี่หน่อยโอ้ย โอ้ยโอ้ยพี่เขาผมขี่หลังด้วยนะครับพี่ดูดูแม่ดู โอ้ยชอบใจชอบใจถูกใจเพชรเลยแม่ดูทำโอ้ย พี่อย่ากดพยังงอนผมนะผมเล่นกับพี่เฉยๆดู พี่มะลิเดี๋ยวพี่มะลิ พี่มะลิกลัวแย่งซีนเพชรเพชรอย่าไปทำพี่พี่หนักดูดู
นอนเร็ว
บอกน้อง
ทิ้งตัวเลย
เอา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 ระวังขาด้วยระวังขาด้วย
นอนลง เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ
ผม
อมาพี่ใหญ่นอนลงแล้ว
เอาขึ้นเร็ว
ขัดเนื้อขัดตัวนะคะยามเย็นๆนะคะ จอมสนนี่ เตรียมจะ ขึ้นหลังพี่ตลอดเลยดูดู
โอ้
<laughs> มีความสุขโอ้ย พี่ครับดูแม่ดู พี่ก็นอนนิ่งให้พี่เด็ดนะเอาเอาเอา อยากหยอกพี่แม่นะ
นี่ขาเนี่ยลูกกันกล้วยกันกล้วย ขาดูนะ
อุ้ยอุ้ย นี่อืม สนุกถูกใจเพชรใหญ่เลยนะคะ เอาช่วยถูพ่อพ่อผมช่วยพ่อเอาแปรงมาพ่อ เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยครับ อยากจะช่วยพ่อพ่อถูเอาถูเออเอาถูถูถูนี่ เอาช่วยพ่อแล้วจะได้เสร็จเร็วๆ โอ้ยถูกใจเพชรเลยเอาผมช่วยพ่อเอาแปรงมาพ่อผมจะ
มานี่เลยมานอนนี่เลยมานี่นี่เลย นอนด้วยกันเห็นไหมลูก
นิ่งนิ่งกันกล้วยนิ่งค่ะเดี๋ยวมีการกล้วยบอก โอ้ย ขัดเนื้อขัดตัวขัดที่ใจนะคะขัดทุกเช้าเย็นนะคะ จะได้ไม่มีขี้ไคลนะคะคุณแม่ เนื้อตัวก็จะดำนะคะ อยู่นิ่งๆสิล่ะดูพี่มะลิพี่มะลิ
เอา
โอ้ยเดี๋ยวไปดูตัวน้อยทำอะไรหายหาย เอาตัวน้อยก็เรียนแบบพี่เอาเห็นพี่นอนเอาเอาทีบเอาช่วยช่วย เอาเอา เอาเอ้ย แม
ไป
่ เป็นดูเด็กน้อยจังเลยทำอะไรนี่ดู เอาไม่ยอมเอาเอาของขึ้นพี่อีกเอาเอาเอาพี่อยู่นิ่งๆหน่อยพี่ผมจะช่วยขัดพ่อเออ โอ้ยทางนู้นก็ช่วย วุ่นจังเลยวันนี้ดูดูเดี๋ยว เดี๋ยวพี่มะลิช่วยอะไรพี่มะลิก็ช่วยดึงสายยางออกโอ้ยนอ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 แต่ละแต่ละเชือก วุ่นวายจังเลยนายมีแต่คนอยากช่วยพี่มะลิก็ดึงสายยางพ่อไปแหมนะคะ ช่วยถูหรือช่วยอะไรเนาะดูตัวน้อยๆนี่ก็ช่วยเอาเอาขึ้นขึ้น กันก็บอกว่าเพชรเอ๋ยเพชรนะ เราจะดื้อไปถึงไหนนี่ดูดู โอ้ย พี่อยู่นิ่งๆสิผมจะขึ้นน่ะโอ้ยผมอยากช่วยพ่อขัดตัวให้พี่นะดูดู ทำทำทำไมดู
นั่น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 
ถูกใจเจ้าตัวน้อยใหญ่เลยเอาช่วยพ่อถูถูเออเอาถู โอ้ยไปไม่ได้แล้ว เหยียบหางพี่เหยียบหางโอ้ย พี่กันก็บอกว่าเพชรเหยียบหางพี่ทำไม ดูดูแม่ดู เต็มเต็มเลยเหยียบหางพี่ดู เอาทำอะไรทำอะไร โอ้ย โอ้ยยอมให้น้อง เหยียบหางดูรักน้องขนาดไหนแม่ เอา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 ช่วยพ่อ พ่อผมช่วยเอาผมช่วยเอาทรายใส่ให้เอา ถูเอาถูช่วยพ่อหน่อยถูถูเอาแปรงมาพ่อถู นี่นี่ที่เหยียบแล้วจะขึ้นแล้วเอา
เฮ้ย
เหยียบขาพี่ไว้ไม่ให้พี่กระดุกกระดิก โอ้ย
ทิ้งตัวก็ได้เอาไปช่วยน้องไปให้น้องขี่เร็ว ให้น้องขี่หลังเร็ว
การกล้วย เพชรบอก
โอ้ย
การกล้วยบอกว่าโอ้ยเมื่อยจังเลยเจ้าเพชรนี่
เอานอนเร็ว
จะนอนก็ไม่มีความสุขจะนอนอาบน้ำสบายๆหน่อยดูดูดู โอ้ย ระวังขาพี่ถูกเด้อ เออเอานอนทางนู้นแล้วเอา นี่พี่นอนแล้วพี่นอนแล้ว ระวังขาเด้อระวังขาระวังขาด้วยระวังขาด้วย
ลองขาเด้อลูก เฮ้ย
การกวนวันนี้บอกว่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งเน่เน่เขาไม่ได้ตั้งใจนะคุณแม่แต่ไอ้พอดีเขา นี่นี่มันจะเคลื่อนไหวอย่างนี้นะคุณแม่ไปถูกพอดีนี่นี่บอกว่าอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ดู เอาเอาไม่ยอมอีกยังไม่ยอมอีกพี่พี่อุ้ย พี่นะคะถูกอ่อนอ่อนอ่อนไปหาเขาอีกแล้วแม่โอ้ยค่อยๆถอยถอยถอย ถอยถอยไปเล่นกับเขาอีกแล้วเอาเอา
เอ้นายไหม
นี่ดู การกล้วยนี่ยอมน้องทุกอย่างเลยดูโอ้ยดูทำดูทำดูทำ โอ้ยจะเสร็จไหมเนาะวันนี้นี่มีจอมป่วนอยู่ด้วยแม่ดู ไปดูการกล้วยเขานิ่งแล้ว เพชรอยู่นี่แหละ อย่าไปดึงสายพ่อเด้อไม่ต้องช่วยเราไม่ต้องดึงช่วยดึงสายพ่อเด้อ แอบแอบมาแล้วแอบมาแล้ว แอบมาแล้ว อ่อนๆให้พี่ ดีใจนิดนึงเดี๋ยวเขาจะมาเล่นกับพี่อีกนี่ อ้อนอ้อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว <laughs> ระวังขาพี่เด้อ
เพชรเพชร
ดูดูดูทำดูทำ ดู <laughs> เออกันก็นอนดีๆสิลูกโอ้ยเนาะ มานอนลำมาทางนี้สิล่ะ โอ้ยการกล้วยนี่ มาอีกแล้วมาอ้อนพี่แล้วพี่ ผมเล่นด้วยนะพี่ เออโอ้ย
ลองขาไหม เล่นกันดีๆไหม
ไปแล้วไปแล้ว ไม่ยอมอีกเจ้าตัวน้อยเอาเอา อยากจะช่วยพ่อก็อยาก
นี่ลูก
เอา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 ถอยถอยถอย
นี่ไหม
โอ้ยไปแอบพี่ก่อนนะถือ
นิ่ง
พ่อเดี๋ยวผมช่วยถูหลังมากันนะพ่อ
นิ่ง
ระวังขาระวังขา
เยอะก็คัดมันงามไหมลูก
โอ้ยเนาะ
เอางานมือนี่
มดแดงบ่ <laughs> อย่าไปถูกรางมดแดงบ่นู่นพยายามเอามดแดงออกจากหัว <laughs> เหนื่อยยังเหนื่อยยังเล่นเหนื่อยยัง โอ้ยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว พอยังพอยัง
ไป
เอาถูผมก็จะถูของ อ่าผมก็จะขัดตัวผมครับนี่ <laughs> ถูทำ ติ๊กจอกติ๊กจอก
อันไหนแม่มันถือบทสะอาดไหมลูก พรุ่งนี้ไปแห่ได้นี่ พรุ่งนี้จะออกงานอีกโอเคไหมต้องอาบน้ำแล้วก่อน ตัดที่สวยเข้า นิ่ง พี่กล้วย ดูดูดูนอนนิ่งทันสิลูก โอ้ย สายมันถึงแล้วถึงขัดไป
ขัดคันเอาถูถูตัวเองเอา พอถูพี่พายเอาตัวเองก็ถูกับเสาเอานวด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 เอา นี่ก็จะเป็นการถูตัวอีกแบบหนึ่งของน้องช้างนะคะนี่ อุ้ยอายจังเลยไปแล้ว นี่นะพี่ใหญ่ก็นี่นะคะ นอนให้คุณพ่อขัดตัวอยู่ทางนี้ <laughs> นอนทับสายเลยนะคะ
เห็นมะลิเล่นไหมลูก พรุ่งนี้ไปเป็นกำลังใจให้ก้านกล้วยกับน้องเพชรด้วยครับผมนะครับ งานนะครับทีนี้ ไปเช้าเลยพรุ่งนี้นะครับ ต้องขัดตัวไว้ก่อน ต้องอาบน้ำให้ละเลย
เดี๋ยวดูตัวน้อยกันแม่ดูตัวน้อยดูตัวน้อย
ขัดที่ไข่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ อันไหนลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนหมุนฝั่งนู้น เอาคนละฝั่งแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยากเอ้าหมุนตัว
โอ้ยลูกยากนะคะเพราะว่าตัวใหญ่นะคะ
ลุกขึ้นไปหมุน เพชรเพชรเดี๋ยวพึ่ง ด้านกล้วยหมุนตัวเลย มาเร็ว
เอานอนไปอีกข้างหนึ่งได้ไหมทิ้งตัวไปอีกข้าง
มาเร็วลุกขึ้นมาฝั่งนี้เร็ว มาเดี๋ยวขัดข้อขัดฝั่งนี้ก่อน
จอมซนจอมวุ่นวายดูแม่ดู
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วพี่กล้วย ดู
โอ้ยลงไปอีกแล้ว
ขาต้องระมัดระวังนะครับดูเวลาถีบนะครับเขาไม่ตั้งใจหรอกนะครับ
โอ้ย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 
นิ่งก่อน
นอนดีๆนอนดๆ
นอนีดีไหมลูก นี่อะไรไหม
เฮ็ดไปไหนมาเด้อมาเด้อมามามา
บึ้งนิ่งก่อนนะลูก พี่มันนี่ทำอะไร
เอ อเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อเอ้ยเอ้ยเอ้ยโบ
ไหนหลุดบ่
ไปแล้วไปแล้ว
นิ่งก่อน
ระวังเด้อระวังเด้อ ก็อย่านอนเด้อ
ไหนคิวไอ้ตัวน้อยแล้วบ่
มาอ่อนพี่แล้วมาอ่อนพี่แล้วนี
มันไม่ได้กินอีก
่
ไม่ได้ไม่นอนเลยเอานิ่ง นิ่งไหมลูก ไม่ดีแล้วเก่งแล้ว เป็นตัวอย่างน้องหน่อย อย่าไปทำน้องไหม มีน้องไหม นั่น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 ดู
โอ้ยหอบพี่ไว้อ่า ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า